อ้าแม่น้องก็อยากเล่นเด้เนี่ย
เล่นพอมึงสิเฒ่าไปแห้งแล้ว
แต่กี้บ่เคยได้เล่นเนาะ
เฒ่าไปแห้งแล้ว
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาย่างตลาดคลองถมค่ะ มาซื้อของ
มาเลยค่ะ มาย่างตลาดนำกันจ้ะ
จะสั่งปลาเผา สั่งปลาเผาไป สั่งไปกิน
เก้า อันนี้ 108 นี่ค่ะ เอาจากถุง หนึ่ง สอง สาม
เอาสิ เอาเลยครับ เอาเลย จ้ะ อ่ะ เจ้าเอาตัวใดเจ้าก็เอาไป เออ เอาไป
เดี๋ยวก่อนเนาะ ครับ เอาฝากไว้ก่อนก็ได้เด้อครับ ได้ ได้ ได้
เออ สวัสดีค่ะ มาฮอดมื้อนี้ล่ะค่ะ จ้า
เนี่ย เออ เนี่ย 100 นะ เออ แม่น
เอาแดงอีกถุงหนึ่งค่ะ เอ้ย แม่จะถุง แม่จะ
นี่ ไปใส่รถก่อน เดี๋ยวเขามา แม่เป็น 250 เนาะ จ้ะ
กินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้ อันเน่าก็เดี๋ยวกินมาทีหน้ามาซื้อใหม่ สดคือเก่านั่นนะครับ กะหล่ำปีบ่มีแต่ขนาดตัวของบักกี้มี
แข็งค่ะแม่ แดงมากค่ะแม่
เดือนมีนาเมษาเป็นช่วงตัดแกง
ของหลายหลายค่ะ ตลาดบ้านเฮาก็ได้ ไป
ขอบคุณค่ะ ได้ยังเนี่ย ชิมเลยค่ะแม่
ล้นแล้วก็สิ
เดี๋ยวเขาใส่ไม้ค่ะแม่ เปลี่ยนเป็นส้มเข้าไป มันเปลี่ยนเป็นเอาส้ม ก็เป็นหยัง
ไปมาใส่มาแล้วไป
ใส่น้ำผึ้ง 70 บาท เป็นของบ่ครับ แต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์เราทรงอ้วนกว่านี้
เฮ้ย นี่ก็อ้วนสุดแล้วล่ะเอ้ย
ปูหมดแล้วครับแม่ครับ
สวัสดีล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สอง
ค่ะ
เอาออกก็ได้ค่ะ
บ่ออกแล้วก็สิ
เออแล้วสิแถมเออ
เดิน
ยังไปบอกเพิ่นเอาออกอยู่ติ
เออปึกแค่ลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ แฟนหน่อย
ได้เลยสวัสดีค่ะ ได้ยังค่ะ น้องออยสวัสดีอาจารย์ ค่ะ ค่ะ คุณยายกับคอยอยู่ ยายกับคอยอยู่ ของหลายค่ะค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ที่มาลงไว้อันนี้แหละนะคุณไปตามเนี่ยแล้วยายเหนือกับน้องน่ะเด้โอ้ยติดตามขอบคุณหลายๆค่ะ มาเพิ่มอะไรนะ
ขอบคุณค่ะแม่จ๋า เป็นกำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจค่ะแม่จ๋า
ต้องส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ได้ของไว้บุญแล้วกำลังหาไก่ของค่ะ จ้า จ้า
ลูกฮอดว่ามาฮอดไหน
ขอบคุณค่ะ ของหน้าร้านบอก จักบาท
50 บาทค่ะ
หัวละ50จิ
อันไหนหวานก็สีใดหวานก็ค่ะ
หวานทั้งสองค่ะ
ได้อยู่เอากันจะได้ไป2 เดือนนะผมมีไป บ่ทันได้ตายยังงามอยู่
ลาซ่อนทิ้งเนี่ย
แม่พี่คนดี ที่ชาวนาตำต้อย พวกคอยได้ แม่นความเฮียง
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
ไป ขอบคุณค่ะ
กลับ
ครบบ่ล่ะลูก ครบบ่
ครบ
ครบทุกอย่างแล้วติ
จ้า
เออ ไป เอาล่ะเมือบ้านจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ